สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ
เมืองหลวง
วันนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตตัวน้ำหมัก ส้มนะ
หลักที่
น้ำหมักส้มที่ทำไปแล้วเนาะ
ทัวร์เขาพาไปไง
แล้วก็น้ำหมักสับปะรด
ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ที่ปารีสหรือมันอยู่
นะคะ พร้อมกับฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะเพื่อน
ไม่เชื่อมึงบอกไปมึงอยากไปดู
ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนี่คะ นี่ขวดนี้เนาะ นี่ ตอนนี้ฮอร์โมนได้เกิด มีการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์เนาะ เชื้อจุลินทรีย์และฮอร์โมนดีมาก เสียงดังมากเลยนะเพื่อนเนาะ ไลแมน ไลแมน ก็ จะพาเพื่อนมาอัปเดตนะ อัปเดตดูว่า
ดีแล้ว
ทั้งสอง อันนี้เป็น
พูดเรื่องว่า
น้ำหมักสับปะรดนะคะเพื่อน น้ำหมักสับปะรดก็
แล้วคนก็ไป
อันนี้จะ ได้เกือบเดือนแล้วนะเพื่อนสามอาทิตย์
ทางไอ้ แท่นเนี้ยแหละ
นะ ที่ทำลงไปใหม่อะนะ
กลายเป็นว่าพอ
ที่ทำไปใหม่
คนก็ติด
ก็ตอนนี้ก็เชื้อเดินนะ เชื้อเดิน
มันเป็น center
กำลังน่าใช้นะ
ก็ไปอยู่ตรง
แต่ว่าก็อันนี้เอาไป ล้าง คราบไขมันดีมากนะ ช่วงเวลาเนี้ยเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ก็ เป็นน้ำหมักส้ม เราไปดูกันเลยค่ะเพื่อน
มาจาก
ๆนี่ค่ะเพื่อนๆนี่
สวิตเซอร์แลนด์มั้งไม่แน่ใจ
น้ำหมักส้มนะคะ นี่
มาจากสวิตเซอร์แลนด์มั้งไม่แน่ใจ
เกิดการเดินของเชื้อจุลินทรีย์เป็นฝ้าขาวๆเนี่ยนะคะ เยอะมากนะคะ เยอะมาก อันนี้เนี่ยคือหนึ่งสัปดาห์นะคะเพื่อนๆ หนึ่งสัปดาห์ แล้วก็ดู อุ๊ย ขอโทษนะเพื่อน ชนกล้องจะล้ม อ่ะ นี่ อันนี้เป็น น้ำ
มากรุงเทพ
ที่
ข้าวหมู
น้ำหมักของส้มที่ เรา ใช้น้ำซาวข้าวนะ ใช้น้ำซาวข้าว นะ
แล้วตรงนี้เป็นระบาด
ก็ ดูเชื้อ เป็นฝ้าขาวเนี่ย เป็นเชื้อ จุลินทรีย์ที่เดินนะ เชื้อจุลินทรีย์ที่เดิน ก็ เราเอาไปนำไปใช้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ย เอาไป ฉีดไล่พ่นแมลงได้เลยนะคะ ตอนนี้ นะ ก็ สำหรับ
กรุงเทพมันติดเยอะ
ตัว น้ำหมักส้มเนี่ย เอาไปใช้ทำฉีด ไล่พ่นแมลงนะ คิดว่า พี่สิริ ก็ต้องทดลองใช้นะคะ นะ อันนี้ คิดว่ามันจะ เอ่อ ไล่พวกเพลี้ยแมลง นะ ที่มากัดกินยอดใบต้นพันธุ์พืชของเรานะคะ อันนี้ ใช้ตัวนี้ผสมกับ น้ำ เอ่อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือเป็นน้ำส้มควันไม้ก็ได้นะเพื่อนนะ ก็ก็ เดี๋ยวเรามาทดลองใช้กันเลยดีกว่าเนาะว่าเราจะใช้กันยังไงทำกันยังไงไปเลยค่ะเพื่อน ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาดู ขั้นตอนการทำเลยเนาะว่าเราจะผสมอันนี้น้ำยี่สิบลิตรนะในกระมัง น้ำยี่สิบลิตรแล้วก็ตัวนี้คือน้ำหมักผลส้ม ที่เราทำไว้เมื่อ อี พี ที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเอาแต่น้ำมันนะเพื่อนๆนะจะกรองเอาแต่น้ำมัน จะดูว่ามีน้ำ ก็ใช้ไม่เยอะนะเพื่อนประมาณสัก หนึ่งถ้วยตวง จะใช้หนึ่งในตวง กลิ่นฉุนมากเลยเพื่อนนี่ใช้ประมาณนี้หนึ่งถ้วยตวง ผสมกับน้ำยี่สิบลิตร อันนี้เราจะไป ลดราดลงในดินหรือฉีดพ่นก็ได้นะ นี่นะ แล้วก็ เราก็จะใช้ตัว น้ำหมักสับปะรด นะสักครึ่งถ้วย น้ำหมักสับปะรดนี่เข้มข้นมาก ผสมไป เราไม่ต้องไปจำสูตรที่มันตายตัวหรอกเพื่อนนะ เกษตรอินทรีย์ต้องมีทดลอง นะเพื่อนๆต้องมีทดลอง ทดลองผิดถูกเราก็ แก้ไขปรับปรุงได้นะ อันนี้เป็นฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะคะ ก็ใช้ประมาณ หนึ่งถ้วยตวง อันนี้เราจะ ไม่ต้องฉีดพ่นนะเพื่อนๆ เอารดราดลงไปในดิน อันนี้เราจะใช้ รดราดลงพื้นดินเพื่อ ตอนนี้มันมี ที่สวนอินทรีย์น้อยๆเนี่ยมี เป็นตัว เอ่อหอยเจดีเพื่อนๆหอยเจดี นะ เราก็จะลดลงลดราดลงไปในพื้นเลย นะลดราดลงไปในพื้นดินเลย แล้วก็ เราใช้ตัวนี้ลดราดลงไป ก็ หลังจากนี้สักประมาณ สามวันนะ เดี๋ยวเราจะเอาเกลือมาโรย นะเพื่อการกำจัด กำจัด หอยเจดี นะ ป่ะ เราก็ ไปดู มุมนี้เลยนะเพื่อนๆมุมนี้จะเป็นตัวหอยเจดีย์ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราจะเอารถลาดลงไปเลย รถลาดลงไปในพื้นดินเลยนะเพื่อน
ใช่ก้อน
ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นมุมที่ ต้นมะเขือเนาะมะเขือลาย แล้วก็ลดลาดลงดินเลย นะเผื่อมีแมลง อะไรที่มันอยู่ใต้ดินเนาะ จะเป็นตัวเหมือนไส้เดือนนะแต่ว่าไม่ใช่ไส้เดือนนะ เป็นหนอนแดงๆเนาะชอบกินราก ชอบกินรากไม้รากต้นไม้ เรา ก็ลองใช้ ใช้น้ำหมัก ของสับปะรดแล้วก็น้ำหมักของ ส้มเนาะน้ำหมักของผลส้ม นะเปลือกส้ม นะก็ ลองลดลาดลงไป นะ อันนี้คือ ดูว่า พัฒนาจะเป็นยังไงพัฒนาการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตอีกทีนะคะเพื่อน ว่าพี่สิริก็ทดลองใช้นะคะ ทดลองใช้นะ ว่า เอ่อผลจะออกมาอย่างไรเราก็ จะมาติดตาม ดู อี พี ต่อไปนะพี่สิริก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะคือตรงเนี้ยเคยพี่สิริเคยเห็นว่ามันเป็นเอ่อมีเหมือน หนอนแดงนะจะกินรากต้นมะเขือเนี่ยไอ้มะเขืองามๆนี่แหละ นะมะเขือลายเนี่ยค่ะ ก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนดูมาทำนะมาทำให้เพื่อนดู ดูมะเขือพี่สิริ นี่ ติด งาม ก็ติดดอก สะท้อนแสงนะเพื่อนๆเนาะ นี่ อันนี้ก็กำลังออกดอกออก ออกดอกอยู่ ติดรุ่นนี้ก็จะติดอีกเยอะแหละเพื่อนๆนี่ดู ติดอีกเยอะ มีเก็บลูก ลูกเหลืองเก็บพันธุ์นะเก็บลูกพันธุ์ เป็นลูกสีเหลือง นี่ เก็บเป็นเมล็ด เมล็ดพันธุ์นะเพื่อนเห็นไหม อยู่ตรงนี้ เพื่อนไม่เห็น มันสะท้อนแสงนะเพื่อนเนาะ นี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ อยู่ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่เก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ ก็มีอีก สามสี่ลูกก็เดี๋ยวจะเก็บส่งไปเป็นเมล็ดพันธุ์ให้ พี่ต้อมเนาะช่อง พี่ต้อมปลูกผักนะคะแล้วก็ต้อมชดา ปลูกผักสวนครัวนะเพื่อนนะ พี่เขาขยายเก่ง ขยายพันธุ์เก่ง เพราะว่าได้อะไรไปก็ขยายไว้กิน ได้ตลอดนะคะเนี่ย ตอนนี้ต้นเริ่มโทรมเราก็ต้องมะเขือเนี่ยเราต้องบำรุงเร่งตอนที่เขากำลังโทรมนั้นเพื่อนนะ อย่าปล่อยให้ต้นโทรมเยอะเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะ ทิ้งต้นนะเขาจะทิ้งต้นพอทิ้งต้นแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้กินลูกแล้วนะ เราก็ต้องบำรุงนะ ตอนนี้วันนี้ก็เอา มาเอาตัวน้ำ ปุ๋ยที่น้ำยาที่ช่วย ฆ่าแมลงในดินนะช่วยกำจัดแมลงในดินพอจากนั้นแล้วเราก็ค่อยมาดูแลบำรุงใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อนเนี่ยก็ยังมีติดได้อีกเยอะเนาะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ลูกเต็มเลยเพื่อนดูสิ นะ นะ ยังติดลูกอีกเยอะนะได้อีกหลายรุ่นนะถ้าเราเลี้ยงต้นดีๆนั่นเพื่อนนะติดลูกเยอะนะคะมะเขือลายเนี่ยเก็บกินได้ทุกวันเลย เก็บได้ทุกวันนะคะค่ะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะพี่สิริก็จะฝากช่องนะคะ ที่ Sirirat Organic Garden นะคะเพื่อนๆนะ นี่ การดูแลบำรุงต้นพันธุ์นะคะเพื่อนๆถ้าเรา เลี้ยงพันธุ์พืชด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะคะเราจะได้ต้นพันธุ์พืชที่แข็งแรงแล้วก็มีอายุยืนนานนะคะเพื่อน นี่ต้นนี้ก็อยู่ได้นานมาก น่าจะสามปีได้แล้วนะเพื่อนๆมะเขือต้นนี้ เข้าปีที่สามแล้วค่ะ นานมากอายุยืน เพราะเราได้เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์นะเพื่อนนะแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะมันก็เลยกลายเป็นว่าต้นพันธุ์ของเขาจะแข็งแรงแล้วก็อยู่ได้นานนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่สิริก็ฝากคลิปเนาะ ฝากคลิปแล้วก็ฝากช่อง Sirirat Organic Garden แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะว่าพี่สิริจะเอาอะไรมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมและมีสาระดีๆอะไรจะมาแผ่ ให้เพื่อนๆได้รับชม ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีนะจ๊ะ